ทั้งลมทั้งฝนลิ้นเนาะ
อืม มื้อเช้าฝนตกลิ้นเสย
เดี๋ยวอีกจักมื้อบ่โดนหรอกกลับมาฮ้อนคือเก่า
อืม
เป็นจั่งซี้นี่ มาหลอกให้คนเป็นไข้เด้พี่น้อง ดูแลสุขภาพนำเด้อครับผู้ใดก็ได้ พี่น้องสุขุสุคน
อากาศมันเปลี่ยนฉับพลัน ร่างกายปรับอันตัวบ่ทันเด้หาลางคน
บ่ทันเนาะ ร่างกายภูมิตะไอ้อิหยังก็ ภูมิป้องกัน
อืม
ต่ำ เผ็ดดีดิ
อืม รสชาติดีครับบ่
สุดยอด
เอาให้กำลังง่วงๆแบบซื่นเลยนะ อืม
เขือเทศ หัวยังไงพี่น้องนี่หัวยังไง นึบนึบ
ตำซั่วสวดครกนะเขาว่า จนว่าสวดครกเนาะ
ล้นครกวางทีเดียว
อืม ล้นครก อีสานบ้านเฮาก็สิสวดครกไปนั่นเนาะ อืม ได้การไว้ เอาใหม่เลย โคเล่จังซี่ อืม น้ำหูน้ำตาไหลแล้ว
สุดยอด คำใหญ่ๆ
จวดดีครับบ่
เผ็ดแต่แห่งกินคือเราเด้
อืม
นี่ไงอวบๆ ตำไทยกับผักบุ้งพร้อมมัน
แม่น ลวกผักบุ้งใส่พร้อมนะนั่งเข้ากัน ว่าไง คุยพริกเลย ตำใส่บักพริกแห้งมันละหอมคุณแม่น
หอมตั้งกันมา
แม่นหอมต่างกันเนาะ
นึบนึบ จนปวดกราม
โอ้โห
แซ่บบ่บอกไผ
ปลาตัว ออกหอนหูเลยบาดเนี่ย
สวงวะเลย เด็ดเด็ด แต่การดีเลีย โอ้
ป้อมผักใส่ครับเมียกันเผ็ดแห้งว่ะ
เหงื่อแตกออกเลยพี่น้อง สุดยอดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
นี่การตำหอย น้ำก็ยังไม่ได้เอามาวันเนี่ย
บ่ได้มาลืมนะ
บ่ได้แบบไปหากินน้ำบ่ติพี่น้องบ่เนี่ยแม่น้ำตาเบาเตียไหล
เอา
เห็นตัว
คำสุดท้าย
ไปมาแม่น